ฮุนเซนเนี่ยก็มีท่าทีที่ทำให้เราเริ่มทราบเหมือนกัน ว่า มีปัญหา ในการที่จะเดินหน้าต่อโครงการการก่อสร้างถนนหรือไม่
อืม
ครับ จน เราก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็โทรศัพท์ไป เพื่อคุยกับฮุนเซนโดยตรงเลยว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้มีการกำหนด แนวทางอะไรทั้งสิ้นแล้วก็โครงการ
อืม
ที่เคยคุยกันไว้เกี่ยวกับความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย ก็น่าจะเดินต่อ แล้วก็ทำหนังสือ ถึงฮุนเซนแต่ขณะเดียวกันก็ในหนังสือนั้นเนี่ยเราก็พูดค่อนข้างชัดว่า ไอ้ความปรารถนาที่เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชาในฐานะเพื่อนบ้านเนี่ย ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่มาแทรกแซงกิจการซึ่งกันและกันอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นอย่างที่ฮุนเซนพูดก็คือว่า เขาก็ปฏิเสธที่จะรับ ความช่วยเหลือในรูปแบบของเงินกู้ในการก่อสร้างถนนเส้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ1เนี่ยมีการพูดคุยเรื่องนี้จริง นะครับและ2สิ่งที่เขาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้ก็ตรงกับข้อเท็จจริงในฝ่ายที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับและก็ผมก็สันนิษฐานว่าไอ้ความลับที่เขาพูดถึงเนี่ย ก็น่าจะเป็นเอกสาร ฉบับที่ว่า